ท่านที่สามกัลยาณมิตรเฉิน เซิงไฉ นักธุรกิจนำเข้า ข้าวรายใหญ่ของไต้หวัน โอ้ นี่จ้ะ เป็นผู้นำกำลังให้กับเพื่อนมนุษย์ นี่แหล่งพลังงาน ของมนุษย์คือข้าวนี่จ้ะ กัลยาณมิตรเฉิน เซิงไฉ กล่าวว่า หลังจากที่ภรรยาสุดที่รักของผม คือกัลยาณมิตรหลินจิ้งจื้อ นึกว่าใครเนาะ กลับจากวัดพระธรรมกายก็มาสอนให้ผมนั่งสมาธิครับโอ้สาธุสุดยอดเลยสุดยอดเทพธิดา แต่บอกว่า วิธีนี้นั่งแล้วดีสบายคือสบายดี ตอนที่เทพธิดาสอนนั้น ผมบอกว่า ยังไม่รู้สึกอะไรเลย ถูกต้องดีมากจ้ะ ถ้ารู้สึกอะไรนี่ แปลว่าต้องหันมาพิจารณาใหม่ ยังไม่รู้สึกอะไรดีแล้ว แต่วันต่อมาหลังเลิกงานก็มาลองนั่งอีกครั้งหนึ่ง นั่งไปก็โยกไปถูกต้องจ้ะมันเพลินดี มันสบายใจ แต่โยกไปก็เบาๆสบายๆนี่ไง เบาอย่างกับลอยได้ดีมากจะเห็นไหมไม่เกี่ยงน้ำหนักเลย ยิ่งโยกก็ยิ่งหมุนเร็วโอ้ หนักเข้าไปอีก แล้วก็จะมีความสุขมากๆโอ้ แต่ก็มีอีกมากหนึ่งคือกลัวมากเช่นกัน <laughs> ก็ทำเฉยๆสิจ๊ะ ทำเฉยๆ เราอย่าไปคล้อยตามไปที่หมุนแต่ให้รู้ตัวว่าเรากำลังหมุน ก็ทำเฉยๆเดี๋ยวอาการหมุนนั้นก็จะหายไปเองแล้วก็จะ นิ่ง ผมกลัวมากผมก็เลยลืมตาขึ้นถูกต้องจ้ะถ้ากลัวต้องลืมตา ปรากฏว่า มัน ไม่เห็นมีอะไร ถูกต้องจ้ะมันก็เพราะมันไม่มีอะไร ผมก็เลยนั่งต่อถูกต้องจ้ะดีมากโอ้ คุณเฉิน เซิงไฉนี่สุดยอดเลย ทุกวันนี้ผมจะเลือกนั่งสมาธิกับคนที่ผมรักที่สุด คือภรรยาทุกวันอ๋อ <laughs> สุดเลิฟสุดเลิฟ โดยผมจะตื่นตี 5แล้วก็ มานั่งด้วยกัน กับเทพธิดา ประมาณ40 นาที โอ้ยดีมากเลยนี่เป็นครอบครัวตัวอย่างเลย ตอนนี้เวลาไปทำงานใจผมก็นิ่งขึ้น แต่เป็นเมื่อก่อนหากลูกน้องคนไหนทำอะไรไม่ถูกใจ ขัดหูขัดตานี่ก็ขัดใจ จะโกรธโมโหพูดไม่ไพเราะทันที แล้วเขาก็ไม่อยากจะฟัง ก็เป็นเช่นนั้นแหละ อาจารย์ การพูดที่ไม่ไพเราะเหมือนเอาก้านบัว ที่มีหนามเนี่ยย้อนหูเขา เนี่ย มันเจ็บ มันเจ็บนะ นี่นะ แต่ถ้าพูดเพราะๆเหมือนเอาสำลีย้อนหู มันเพลิน <laughs> สำลีที่ทำให้นุ่มกว่าสำลี100 เท่ากันนะโอ้ <laughs> แต่นั่นมันเป็นอดีตแต่ผมดีดไปแล้ว เดี๋ยวนี้ผมไม่โกรธ ผมก็พูดธรรมดาธรรมดา นิ่งๆเฉยๆ แต่ปรากฏว่าเขาเชื่อฟังและเขาชอบฟัง ชอบฟังและเชื่อฟังมากกว่าเดิมสิครับโอ้ สุดยอดเลยคุณเฉิน เซิงไฉ นี่นะจ๊ะ ดีมากเลยนี่ พูดไปเถอะ นี่ เชียร์ชมๆไปเรื่อยๆเถอะ อย่างนี้เนาะเชียร์ไปชมไปเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะได้เกิดแรงบันดาลใจ อยากจะทำตาม